สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ อัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และหมอโต๊ดจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นในทุกๆวัน ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่การที่อธิษฐานขอพรนะครับ และบอกมาจากความรู้สึกและจิตวิญญาณของไพ่นะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณนะครับ อัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ขอเช็คพลังงานในตัวตนมีไพ่ใบแรก เป็นไพ่พลังงานไพ่การพูดคุยหรือการที่มีคนที่กำลัง คุยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่ หรือเขากำลังแอบที่อยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ หรือมีคนที่กำลังเป็นห่วง หรือคุณกำลังได้รับรู้ข่าวสารว่าตอนนี้เขากำลังทุกข์กำลังเศร้ากำลังเสียใจกำลังมีปัญหากับคนที่เขาไปคบด้วยกับคนที่เขาไปคุยด้วย หรือมีพลังงานไพ่การให้ร้ายหรือการว่าร้าย หรือความไม่จริงใจในช่วงนี้มีพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือคำอธิษฐานหรือคำขอพร เป็นพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนจิตโดนใจ ให้คุณเหมือนเป็นไพ่แห่งการที่ด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ มันเหมือนมีลางสังหรณ์มันเหมือนมีความรู้สึกที่เรารู้ล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นในข้างหน้าของเราด้วยความรู้สึกของเรานะ คุณเป็นพลังงานไพ่คนที่มีครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองในตัวของคุณอยู่นะครับ เป็นพลังงานไพ่ Three of Wands เป็นไพ่ของการมองถึงอนาคตการวางแบบแผน คุณกับเขาเคยพูดคุย คุณกับเขาเคยวางแบบแผน คุณกับเขาเคยวางเป้าหมายร่วมกัน ในวันหนึ่งที่ไม่มีกันแล้ว ในวันหนึ่งที่ไม่มีคุณแล้ว มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างช่างว่างเปล่า เหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาคิดการกลับมาทบทวน หรือมีคนที่วางแผนการที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ขอโทษคุณ ขอโอกาสคุณ ของ้อคืนดีกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Pentacles การที่ในวันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่คุณรู้ว่าในวันเวลาปัจจุบัน คุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว คุณทำด้วยความรู้สึก คุณทำด้วยหัวใจ คุณมอบใจให้ใครแล้ว คุณมอบด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความจริงใจ ในวันหนึ่งที่เขากลับมาเห็นในความรู้สึกที่เขาขาดคุณไป มีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้น มีคนที่อยากกลับมาพูดคุย มีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจ ในเส้นทางเดินที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วย ราชาแห่งสายน้ำเป็นพลังงานไพ่คนที่เย่อหยิ่งคนที่ไม่เคยแคร์คนที่ไม่เคยสนใจ ทิ้งให้คุณเหน็บหนาวหรือทิ้งให้คุณเศร้าใจ ในสิ่งที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เหมือนคนที่มีอีโก้เยอะเหมือนคนที่มีฟอร์มเยอะเหมือนคนที่มีฟอร์มมาก ในวันที่เขาลดอีโก้ในวันที่เขากลับมาเห็นความรู้สึกที่คุณเคยดูแลคุณเคยห่วงใยเขาเป็นฝ่ายเขาที่กำลังกลับเข้ามาพ่ายแพ้หัวใจที่เคยผูกพันหัวใจที่เคยมอบให้กับเขาดวงนั้นเขาอยากได้รับกับความรู้สึก ที่เหมือนเดิมที่เขาเคยพบที่เขาเคยพูดคุยกับคุณไว้นะครับเป็นพลังงานไพ่ในแปดเหรียญความตั้งใจความทุ่มเทความพยายามมีคนที่กลับมาแล้วมันเหมือนได้กลับมาเรียนรู้ได้กลับมาทบทวนได้กลับมาต่างฝ่ายต่างกลับมาเรียนรู้และต่างฝ่ายต่างกลับมามีความเท่าเทียมและมีความยุติธรรมซึ่งกันและกันหรือในวันที่ต่างฝ่ายต่างเดินคนละเส้นทางเดินในวันที่ไม่มีกันเป็นฝ่ายเขาที่เรียนรู้แล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้คุณอาจจะเคยเรียนรู้นิสัยใจคอพฤติกรรมการกระทำของเขามาหมดแล้วคุณรู้ถึงจิตใจคุณรู้ถึงความรู้สึกตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อ่านใจคุณไม่ออกแต่คุณบอกว่าไม่ต้องอ่านใจของคุณใจของคุณเป็นคนที่อยากได้รับความชัดเจนอยากได้รับกับความจริงใจคนที่รักคนที่แคร์คนที่ห่วงใยคนที่จริงใจซึ่งกันและกัน The Star ชาวกลุ่มลัคนากุมภ์จักรวาลนี้กว้างใหญ่เหลือเกินแงนไปบนฟ้าไกลเป็นไพ่แห่งการที่ดวงดาวนับล้านดวงความรู้สึกของเขาอยากมีคุณเป็นคนที่มองดวงดาวไปด้วยกันมองความรู้สึกที่ได้มาเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์ความอบอุ่นความเกื้อกูลคุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครความรู้สึกของเขาช่างโหยหาคุณเหลือเกินความคิดถึงกำลังเดินทางมาหรือมีคนที่กำลังขอพรกับดวงดาวให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยหรือมีคนที่อธิษฐานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณกลับมาให้คุณกลับมาเป็นเหมือนดังวันที่ เราได้กลับมาพบเจอกันหรือการกระทำของเขาคนนั้นกำลังกลับมาปรับเปลี่ยนกำลังกลับมาเปลี่ยนแปลงในวันที่คนหมดรักในวันที่คนหมดใจในวันที่สุดจะรั้งในวันที่สุดจะยื้อในตอนนี้มีคนที่กลับมาเห็นในหัวใจลึกๆของเขาว่าความรู้สึกของเขามีแต่ เรื่องของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ในความรู้สึกของเขาช่างโดดเดี่ยวและเหน็บหนาวเขาอยากกลับมารับไออุ่นอ้อมกอดที่อบอุ่นความรู้สึกที่ทุ่มเทความรู้สึกที่มั่นคง King of Wands คือคนที่ทำเพื่อคนที่รักคนที่แคร์ทำด้วยใจทำด้วยความรู้สึกการให้ให้กับคนที่รักและการให้และเห็นคนที่รักมีความสุขและมีความอบอุ่นความรักคือการ ที่อยู่ร่วมกันและใช้วันเวลาร่วมกันวันเวลาดำเนินไปเรื่อยๆวันเวลาไม่เคยรอใครอยากทำอะไรรีบทำในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ฝันในสิ่งที่ตั้งใจอยากพูดคุยอยากเคลียร์ใจวันเวลาโชคชะตาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามห้วงกาลเวลาวันเวลาที่เราได้กลับมาพบเจอกันวันที่พบเจอแล้ววันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขได้ในวันที่เป็นปัจจุบันเสมออดีตกลับไปแก้ไขในวันที่พลั้งผิดในวันที่เผลอไปทุกคนพลาดได้ทุกคนเผลอได้ทุกคนผิดได้แต่อย่าพลาดบ่อยอย่าเผลอบ่อยมันเป็นประสบการณ์แห่งห้วงวันเวลาเราไม่อยากเจอกับสิ่งเดิมๆเราไม่อยากเจอกับสิ่งซ้ำๆแต่วันเวลาที่เคยเกิดขึ้นมาหมดแล้วในสิ่งที่เป็นสิ่งเดิมๆในสิ่งที่เป็นสิ่งเก่าๆในสิ่งที่เป็นเวลาและวันเวลาที่หมุนเปลี่ยนเวียนไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ Two of Pentacles เป็นไพ่แห่งการวนกลับการหวนคืนใจโลเลความวกวนความคิดที่สับสนความคิดที่วกวนของเขาคนนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่แน่ใจในตอนนี้ของเขาว่ากับสิ่งที่ผ่านมาที่เขาเคยทำผิดที่เขาเคยทำผิดให้คุณเสียใจคุณจะเปิดโอกาสหรือคุณจะให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำผิดไปหรือเปล่านะมีพลังงานไพ่ควีนนะครับราชินีถือถ้วยเป็นไพ่แห่งการที่เขาอยากกลับมาเป็นคนที่ทำให้คุณไว้ใจทำให้คุณเชื่อมั่นทำให้คุณเชื่อใจกับเขาอีกครั้งหนึ่งถ้วยแห่งสายน้ำอารมณ์และความรู้สึกหัวใจแห่งความผูกพันใจที่ผูกมัดจิตที่ผูกพันคุณกับเขายังมีใจที่ผูกมัดยังมีจิตที่ผูกพันความรู้สึกยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมกันหรือเปล่าความรู้สึกที่ยังห่วงใย ซึ่งกันและกันอยู่นะมีไพ่แห่งการขอโทษเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาขอโทษขออ้อนวอนขอคืนดีขอร้องและเขาสำนึกผิดในสิ่งที่เขากระทำไว้กับคุณในวันนั้นแล้วนะครับเป็นพลังงานไพ่การเล่นแร่แปรธาตุความรู้ของคุณการสิ่งที่คุณทำด้วยตัวของคุณเองการปลดปล่อยพลังงานของคุณแข่งความเป็นตัวโจรตนที่แท้จริงออกมาการปฏิบัติ ตามคำแนะนำที่ดีของคุณเองคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นคุณเป็นคนที่มีแบบแผนคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายในตัวของคุณนะครับ ความเศร้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดในการมองย้อนกลับไปความเสียใจที่ไม่มีวันสิ้นสุดความโศกเศร้าที่ครอบงำและการคิดถึงถึงอดีตที่ผ่านมาความคิดที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้คุณกำลังคิดถึงสิ่งที่มันผ่านมาแล้วสิ่งที่เรามอบหัวใจสิ่งที่เราให้ความรู้สึกอารมณ์และความรู้สึกเป็นของเราเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาขอความรู้สึกของเราคืนมาในวันที่เรากลับมารักในวันที่เรากลับมารักตัวเองมากขึ้นในวันที่ไม่มีเขาแล้วเราก็อยู่ได้ด้วยตัวของเราเองนะในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเราที่กลับมาอยู่ในมุมเดิมในที่เดิมในแบบเดิมการกลับมา ในมุมเดิมของเรานะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ตัวตนของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุน เป็นไพ่แห่งการพบเจอ มันเหมือนการที่เขาอยากมาพบเจอกับคนที่รู้ใจกับคนที่เข้าใจ กับคนที่แคร์ใจ ความรักความห่วงใย The Lover คือความมีเสน่ห์ของตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ตัวของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นการงานของคุณ อาชีพของคุณ สิ่งที่คุณตั้งใจ สิ่งที่คุณโฟกัส ในเรื่องตัวของคุณเอง ความโดดเด่นในตัวของคุณเอง หรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียใจ เป็นฝ่ายเขาที่อยากขอโทษ เป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาขอคืนดีกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Eight of Swords ความจริง ความชัดเจน ความลับที่ไม่มีในโลกนะครับ ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้า ใครปิดบัง ใครซ่อนเร้น ความลับกำลังที่จะเปิดเผย มีไพ่แห่งการเผชิญหน้าหรือการแก้ไขปัญหาด้วยความชัดเจน คนที่กลับเข้ามาแล้วพูด ด้วยความชัดเจน พูดด้วยความรู้สึก เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากพูดคำว่าเขารักคุณ เขาแคร์คุณ เขาไม่อยากให้วันเวลาผ่านไปรวดเร็ว เขาอยากพบเจอคุณในวันเวลาอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานไพ่สี่ถ้วยความเบื่อความไม่ได้ดังใจ ไม่มีอะไรที่ได้ดังใจกับเราเสมอไป ความรู้สึกที่เปลี่ยนไปอยู่อย่างเสมอนะ มีทั้งอารมณ์และความรู้สึก บางครั้งก็รัก บางครั้งก็ทุกข์ บางครั้งก็เศร้า บางครั้งก็เสียใจ บางครั้งก็สมหวัง ไม่มีอะไรที่แน่นอน ไม่มีอะไรที่เป็นของเราเสมอไป ในวันนี้มีคนที่อยากกลับมาไขว่คว้า มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาส มีไพ่แห่งแปดไม้เท้า การติดต่อ การสื่อสาร การพูด การคุย การเคลียร์ใจ การติดต่อของเขา เขาอยากส่งข้อความมาหาคุณ เขาอยากให้คุณเปิดอ่านข้อความของเขา เขาอยากรู้ใจคุณอีกครั้งหนึ่ง ว่าคุณยังพร้อมให้อภัยกับคนที่เคยทำให้เสียใจ Knight of Cups กัลยาณมิตร หรือการกลับมาขอโอกาส การที่เอาใจใส่หรือกรรมเทศที่ดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ความรักหัวใจแห่งความรู้สึก มีคนที่รู้ใจตัวเอง ในวันที่ห่างไกล ในวันที่ห่างกัน ในวันที่จากกัน มีคนที่กำลังเจ็บปวดอยู่ในตอนนี้ มีไพ่ของจัตติกชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรม ยุติธรรมเสมอ คำมั่นคำสัญญา คำผูกพัน คำผูกมัด คุณยังอยู่ในความรู้สึก คุณยังอยู่ในคำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาคิดในคำมั่นคำสัญญา ในวันแรกที่เราเคยพบ ในวันแรกที่เราได้เจอ ในวันนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ผิดและสำนึกผิดในสิ่งที่เขากระทำไว้กับคุณนะ เขาอยากกลับมาสัญญาและแก้ไขในสิ่งที่กระทำผิดลงไป มีไพ่ของ Queen of Cups ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำ อารมณ์และความรู้สึก หัวใจ หัวใจที่ผูกพัน หัวใจที่มอบให้เขาในวันนั้น เขาอยากได้หัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากถามคุณว่าคุณยังเหมือนเดิมหรือเปล่า คุณยังเปิดโอกาสหรือคุณยังให้อภัยกับสิ่งที่เขาจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเปล่า แต่คุณจะเป็นคนที่ถามกับความรู้สึกของตัวของเราเองว่า เรายังรักเขาอยู่หรือเปล่าเรายังแคร์เขาอยู่ไหมเรายังเปิดโอกาสให้กับคนคนนั้นที่อยู่ในความรู้สึกของคุณเข้ามาในชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆเขายังเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้มันยังมีเรื่องราวค้างคามากมายในจิตใจของเขาในความรู้สึกของเขามันเหมือนการที่เขาไปต่อไม่ได้เขาไปไหนไม่ได้จากคุณมันเหมือนมีพลังงานการที่ยังพันธนาการในความรู้สึกกันอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่ Page of Swords เป็นไพ่แห่งการแอบสืบการแอบส่องการแอบมองหรือเขากำลังมองรูปคุณมองภาพคุณอยู่ในเรื่องราวที่คุณกับเขาเคยมีรูปคู่ด้วยกันเคยมีภาพด้วยกันหรือเป็นพลังงานไพ่การที่เขากำลังมองโปรไฟล์อยู่อยากทักทายอยากติดต่ออยากพูดอยากคุยกับคุณมีไพ่ของสี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าคือพลังงานไพ่การลงหลักการปักฐานการสร้างอนาคตไปด้วยกันเป็นไพ่แห่งการที่เขาอยากกลับมาลงหลักปักฐานกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะความมั่นคงไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องในสิ่งที่เราจะมีความมั่นคงในในบ้านในสิ่งที่เราทุ่มเทด้วยกันเขาอยากสร้างอนาคตเขาอยากมีทุกสิ่งทุกๆอย่างร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่สามดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจความเจ็บปวดมีคนที่เจ็บปวดมีคนที่น้ำตาตกในมีคนที่พูดไม่ออกมีคนที่ร้องไห้ไม่ออกเหมือนเขากำลังเจ็บปวดอยู่ในหัวใจของเขาในวันที่เขากลับมาแล้วรู้สึกว่ากับการที่เขาทำให้คนที่รักเขาที่สุดในวันนั้นต้องเจ็บปวดได้ในขนาดนี้ความรู้สึกมันช่างเจ็บปวดนะมีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมภ์นะครับเป็นพลังงานไพ่แสงแห่งความรู้สึกคุณคือแรงผลักดันคุณคือทาคนที่ทำให้ชีวิตของเขามีความสุขมีแรงก้าวเดินต่อไปในวันข้างหน้าของเขาใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดนะทำไมเขาถึงอยากตัดคุณออกจากความรู้สึกเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะทำผิดกับคุณไว้เยอะทำผิดกับคุณไว้มากทำให้คุณเสียใจกับสิ่งที่เขาไม่ ไม่เคยชัดเจนในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่พยายามตัดใจและยิ่งพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ความรักยิ่งเพิ่มพูนความรักยิ่งทวีคูณในความรู้สึกในตอนนี้ของเขา Eight of Swords ความจริงความชัดเจน การกลับเข้ามาคราวนี้เขาอยากกลับมาพูดคุยและเคลียร์ใจกับคุณในความรักความสัมพันธ์เขาอยากได้กับความรู้สึกที่เหมือนเดิมในตอนนี้เขากำลังถือช่อกุหลาบหรือความรู้สึกของเขามอบกับความรู้สึกทุกๆอย่างให้กับคุณกลับคืนไปอีกครั้งหนึ่งนะคนที่รักคนที่แคร์คนที่ห่วงใยคนที่กลับเข้ามาแล้วในวันนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิด ว่าคุณคือโชคดีที่สุดที่เขาทำหลุดมือออกไป เขาอยากไขว่คว้าทุกโอกาส เขาจะไขว่คว้าทุกการกระทำที่ได้อยู่กับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Six of Swords การ move on วันเวลาให้การเวลาให้วันเวลาเนิ่นนานสักเพียงใด ความรู้สึกของเขายังมีแต่เรื่องของคุณอยู่ในความรู้สึกของเขาเสมอในความรู้สึกที่เคยดูแล คุณคือคนที่เขาอยากกลับมาแล้ว ชดเชยในสิ่งที่ขาดหาย ชดเชยในวันเวลาที่ขาดหายไปในตอนนี้นะ ขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารมาหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับ เขาอยากสื่อสารอะไรมาหาคุณนะ มีพลังงานไพ่แปดถ้วยนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่ในวันนี้ในวันที่ไม่มีคุณแล้ว เรื่องราวของอดีตที่เคยมีคุณ มันยังอยู่ในรอบๆตัวของเขา ความรู้สึกคิดถึงความรู้สึกที่เหงา เขาอยากให้ความรู้สึกนั้นที่มีคุณกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือในการพบเจอกันในทุกๆวัน เขาอยากลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วพบเจอหน้าคุณเป็นคนแรก เล่าเรื่องอนาคต เล่าเรื่องความหวัง เล่าเรื่องเป้าหมาย ความสุขความสมหวังด้วยกัน The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ ดาววีนัส คนที่เกื้อหนุน คนที่เกื้อกูล คนที่ดูแล คุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้ว คุณเป็นคนที่ดูแลเหมือนแม่ดูแลลูก เอาใจใส่เขาในทุกอย่าง ในสิ่งที่เราดูแลและในสิ่งที่เราห่วงใย มีไพ่แห่งการที่ในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังขาดคนที่สำคัญที่สุดในหัวใจของเขาไป The Magician เป็นไพ่แห่งการเรียนรู้ในความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกัน การเรียนรู้อยู่ร่วมกัน การเกื้อกูล การเกื้อหนุน การเป็นผู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างในความรักความสัมพันธ์เป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ในความรักที่เราจะพร้อมก้าวเดินไปด้วยกัน แก้ปัญหาไปด้วยกัน ดูแลและห่วงใยไปด้วยกัน อยู่ด้วยในวันที่ทุกข์ อยู่ด้วยในวันที่เศร้า อยู่ด้วยในวันเวลาที่มีปัญหา คนที่รักกัน คนที่แคร์กัน คนที่รักกันจริง เขาจะไม่ทิ้งในวันที่ทุกข์ ในวันที่เศร้า ในวันที่เสียใจ ในวันที่มีปัญหา เขาจะอยู่เคียงข้างและพร้อมที่จะเผชิญปัญหาไปด้วยกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่เก้าดาบ ความเครียด ความกดดัน ความคิดเยอะ ความคิดมาก หลับตาลงครั้งใด คิดถึงแต่ภาพคุณ คิดถึงแต่หน้าคุณ เขาอยากให้ความฝันที่มีคุณเป็นจริงอีกครั้งหนึ่ง เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยู่ไม่ได้ โดยที่ไม่มีคุณในวันนี้ เขาจะ take action กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ The Temperance ใจที่ผูกพันเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับสายน้ำที่ไม่มีวันหวนคืนและสายน้ำที่ไม่มีวันตัดกาขาดกันได้ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขายังมีความรู้สึกเดียวกันอยู่เพราะยังมีใจที่ผูกพันและจิตที่ผูกมัดคนที่รักคนที่แคร์กันกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะมีพลังไพ่ Knight of Wands Knight of Wands การเดินหน้าก่อน take action ก่อนการง้อก่อนการติดต่อการทักทายเขาอยากเดินทางไปหาคุณเขาอยากพบเจอคุณเขาอยากให้คุณกลับมาเขาอยากยังรอคอยในทุกวันเวลาที่จะได้พบที่จะได้เจอที่จะได้พูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ Page of Cups การเริ่มต้นคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันเป็นพลังงานไพ่ในการเริ่มต้นที่ดีในการเริ่มต้นเรียนรู้ในหัวใจการที่ซื่อสัตย์กับคนที่รักกับคนที่แคร์กับคนที่ห่วงใยการที่เรารู้ถึงความรู้สึกการที่เราชัดเจนซึ่งกันและกัน The Hierophant เป็นพลังงานไพ่การอธิษฐานหรือการคิดได้หรือการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนหรือการกลับมาตื่นรู้ว่าตอนนี้เขาเป็นฝ่ายที่สำนึกผิดหรือเป็นฝ่ายเขาที่รู้สึกถึงความผิดในครั้งก่อนเขาอยากกลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดไปด้วยแรงอธิษฐานด้วยแรงแห่งรักนำเราให้ได้มาพบเจอกันนะครับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดดาบการกระทำความหวาดระแวงการที่เหมือนคนที่เคยทำผิดบ่อยอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เหมือนไม่กล้าที่จะกลับมาหรือการที่เขากลัวคุณไม่ให้โอกาสหรือกลัวคุณไม่ให้อภัยในสิ่งที่เขาทำผิดไปแต่ตอนนี้เขากำลังหาวิธีที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกับคุณอยู่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟเป็นพลังงานไพ่ คนที่มีพลังงานไพ่คู่เข้ามาคนที่เป็น The Emperor กับ The Empress คนที่จะอยู่ด้วยกันในวันที่เราเป็นคู่คิดคู่สร้างคู่ทำคู่คนที่เดินพร้อมเดินเคียงข้างกันไปพร้อมที่จะก้าวเดินไปด้วยกัน The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จความอบอุ่นคิดถึงไออุ่นคิดถึงความรู้สึกที่มีความสุขสุขด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Eight of Pentacles สิ่งดีโอกาสดีโชคดีสิ่งใหม่มีคนที่กำลังฝันถึงคุณมีคนที่กำลังคิดถึงคุณมากมีคนที่กำลังเหมือนความรู้สึกและมีความหวังและมีความฝันมีความฝันมากมายที่เขาเคยฝันกับคุณที่เขาเคยหวังกับคุณว่าเราจะมีในสิ่งที่เราหวังไปด้วยกันในสิ่งที่เราฝันไปด้วยกันแต่ในวันนี้เขาไม่มีคุณอีกแล้วในเส้นทางเดินแห่งความหวังในเส้นทางเดินแห่งความหวังเขาอยากกลับมามีคุณในเส้นทางเดินแห่งความฝันและความหวังด้วยแรงอธิษฐานด้วยแรงอธิษฐานนำจิตนำใจให้เราได้มาพบเจอกันความรู้สึกเดียวกันยังรักกันอยู่ไหมยังแคร์กันอยู่ไหมพร้อมก้าวเดินไปในเส้นทางเดินที่วันข้างหน้าวันเวลาข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อใดแต่เขาจบลงที่คุณเพียงคนเดียวเขาอยากพากรักคุณด้วยความห่วงใยและความผูกพันและใจที่ผูกมัดซึ่งกันและกันนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจ ให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วก็เข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ